10 วิธีเป็นคนไม่เอาความคิดของคนอื่นมารกสมอง 1. เปลี่ยนมุมมอง พิจารณาที่มาของความเห็นของคนอื่น และดูว่าความเห็นนั้นสะท้อนถึงตัวเขามากกว่าเราใช่หรือไม่ อย่ารีบเชื่อคำพูดของใครทันที มองให้ลึกว่าความเห็นนั้นสะท้อนตัวเขามากกว่าตัวเราไหม คนพูดแรงมักจะมีแรงสั่นไหวภายในใจของเขาอยู่เสมอ 2. เมตตาต่อตัวเองก่อน รู้สึกได้ เจ็บได้ แต่ต้องไม่ซ้ำเติมตัวเอง ความคิดลบในหัวเป็นเพียงเสียง ไม่ใช่เป็นความจริงของชีวิตคุณ 3. รู้คุณค่าของตัวเอง ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองมีค่า คำพูดของใครก็ทำลายคุณไม่ได้ ความมั่นคงภายในคือเพชรที่ไม่มีใครแย่งไปจากคุณได้ 4. สื่อสารให้ชัด ไม่ใช่คิดไปเอง หลายอย่างทำให้เราเจ็บ ไม่ใช่สิ่งที่เขาพูด แต่คือสิ่งที่เราคิดเติมเข้าไปเอง ถามให้ชัด แล้วใจของคุณจะเบาขึ้นทันที 5. ตั้งขอบเขตให้ชีวิต อะไรยอมได้ อะไรไม่ยอม อะไรที่คุณจะทำ อะไรที่คุณจะไม่ทำ ไม่ต้องเก็บทุกเสียงเข้ามาในหัว เลือกคน เลือกพลังงาน เลือกสภาพแวดล้อมที่จะให้เข้ามาในใจของคุณ 6. มีสติ กลับมาหาปัจจุบัน หายใจลึกๆ แล้วรับรู้ว่าเรื่องมากมายในหัวเป็นเพียงความคิด ไม่ใช่เหตุการณ์จริง ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนเมฆลอยผ่านท้องฟ้า 7. พูดดีกับตัวเอง ความคิดลบทำให้คำพูดของใครแรงขึ้นเป็น10 เท่า เปลี่ยนเสียงในหัวให้เป็นแรงสนับสนุนแทนการทำร้ายตัวเอง 8. ปล่อยการควบคุมที่เกินตัว คุณควบคุมคำพูดของคนอื่นไม่ได้ แต่คุณควบคุมการตอบสนองของตัวเองได้ นั่นคือพลังที่แท้จริง 9. โฟกัสสิ่งที่คุณควบคุมได้ พัฒนาการสื่อสาร ดูแลตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อคุณเข้มแข็งจากภายใน คำพูดภายนอกจะทำร้ายคุณได้น้อยลงมาก 10. หัวเราะให้แก่ชีวิตบ้าง บางเรื่องเบากว่าที่เราคิดมาก ใช้อารมณ์ขันลดน้ำหนักของปัญหา ไม่ใช่การหนี แต่เป็นการทำให้ใจโล่งพอที่จะกลับไปสู้ต่อได้ หยุดเอาทุกอย่างมาใส่ใจด้วยการมั่นคงจากภายใน มีสติในปัจจุบัน รู้คุณค่าของตัวเอง ตั้งขอบเขตชีวิต และเลือกมองโลกด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิม